สวัสดีทุกท่าน มาดูวิธีการตั้งวงกบเสาปูนนะท่าน นี่ผมก็จะใช้เอารูของเสานี่แหละ มาใส่เหล็กปล้องอ้อยนะ เหล็กปล้องอ้อยน่าจะ 6 มิลนะท่าน ยัดใส่ เดี๋ยวก็จะเอาตะปูสี่ตอกเข้าไปให้มันแน่นอีกที แล้วก็เชื่อมปลายหัวนะครับ เชื่อมปลายหัวเพื่อขยับนะฮะ ใช้วิธีการแบบนี้เอาดัดแปลงเอานะครับ ดัดแปลง เพราะว่ามันไม่ใช่เหล็กเนาะ มันเชื่อมไม่ได้นะทุกท่าน เราต้องดัดแปลงเอา ดูเชื่อมมาใกล้ๆก่อน ใส่กราวไม่ถึง นี่ผมก็จะเชื่อมตรงนี้นะท่าน แล้วก็ค่อยมาเก็บ อันนี้เอา มาเก็บ ถ้าเป็นเสาเหล็กก็เราก็เชื่อมใส่เสาได้เลย นี่มันไม่ใช่เสาเหล็ก มันเสาปูนพี่น้อง เชื่อมบ่ได้ ต้องทำวิธีนี้เอา แล้วค่อยเจีย ค่อยเจียออก เพราะมันจะนูน ตรงนี้นี่ นี่คือกัน เสร็จแล้วก็ค่อยเจีย เริ่มแน่นแล้วได้ทีนี้ พอมันเริ่มแน่นแบบนี้แล้ว เราก็เอาตะปู เอาตะปูมาตอกด้านข้าง เพื่อให้มัน บ่ให้มันขยับ แล้วก็เชื่อม ตะปูนำเข้าไป เชื่อมยึดไว้เลย บาดนี้ รับรองไม่มีขยับเขยื้อน ตอกตะปูพี่น้องเอ้ย แน่นหนาถาวร โธ่ แน่น เพิ่งคิดได้ดิวิธีนี้นี่ โธ่ อยู่ มาตรฐาน ไม่มีขยับ วงกบประตู จี้อันนี้ออกมานี่ ฮะ อีกเลยตะกี้ เรียบร้อย ปูนก็เชื่อมได้เสยพี่น้องเอ้ย บาดนี้ บ่ขยับ มาตรฐาน เรียบร้อย เหลือใส่ทางเทิงบัดนี้ อันนี้ผมเผื่อไว้ประมาณ 3 เซนพี่น้อง เผื่อเพิ่นปูกระเบื้องเรียบร้อย เอาไปเลยคุณพ่อ สิใส่กะ เผื่อปูกระเบื้องนำ เผื่อในอนาคต ได้ปูกระเบื้องก็สิได้บ่ต้องแก้พี่น้องเอ้ย ปูได้เลย เดี๋ยวทำบ้านหลังต่อไปนี้ก็จะเผื่อไว้สัก 3 เซนนะ เผื่อความห่างจากพื้นนะ เผื่อเพิ่นปูกระเบื้องนะ มันจะได้บ่ต้องแก้ไขทีหลัง ก็ปูกระเบื้องได้เลย คันว่าอยากปูนะ ทางนี้ก็เร่งนะพี่น้องเอ้ย เข้าท่าเอ้ย มีทีมงานนี่